สวัสดีค่ะ สวัสดีเอฟซีมนิสา แก้วดีพี่น้อง เจอกันอยู่ป่าเห็ดจ้า โอ้ย เมื่อยตื่นเต้นพี่น้อง เจอกันอยู่ป่าเห็ดอีกแล้วพี่น้อง เจอกันอยู่ป่าเห็ดอีกแล้วจ้า พี่น้องเห็นคือน้าแป้งอยู่บ่นี่ เห็ดปวกค่ะ เห็ดปวก เห็ดปวก น้าแป้งหาอยู่กอไผ่ พี่น้อง เก็บบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่ง น้าแป้งเจอเห็ดปวก น้าแป้งเจอเห็ดปวกจ้า พี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋า เห็นคือน้าแป้งอยู่บ่ พี่น้องเห็นคือน้าแป้งอยู่บ่พี่น้อง ป๊า พี่น้องจักสิให้เว้าแนวใด มาเก็บซอยกันเด้อบัดนี้เด้อ นี่มาเบิ่งทางพี้บัดนี้ พี่น้องมาเบิ่งทางพี้ ขยับมา ขยับมา ขยับมาพี่น้อง ขยับมาจ้า ขยับมาจ้า ขยับมาเลยจ้า ขยับมาเลยจ้า แม่นหมดพี่น้อง คุณยายมาแล้วพุ้น <laughs> คุณยายยิ้มแป้นพี่น้อง คุณยายยิ้มแป้น คุณยายยิ้มแป้นจ้า พี่น้อง พี่น้องเบิ่ง พี่น้องเบิ่ง มันคือเป็นแบบนี้ พี่สังคือกระดักกระดอแท้พี่น้อง น้าแป้งก็บ่เคยพบบ่เคยเห็นคือกัน ป๊า มื้อนี้หั่นนะ ลุยแม่คุณยาย ลุย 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 คุณยายขา คุณยายขา ไม่ใช่แค่ตรงนี้นะคะ ขยับมาตรงนี้ด้วยค่ะ พี่น้อง พี่ ข้างขวาพี่ พี่น้อง ขวามือค่ะ ใช่หมดเลยค่ะ ขวามือค่ะพี่น้อง พี่น้องจ๋า ไปทางใดเนาะ บัดที่พานพี่น้องเก็บทางใดเนาะ เก็บบ่งนี้ละพี่น้องเนาะ พี่น้องจ๋า
หม่องใดเก็บโลด
หม่องใดก็เก็บโลดพี่น้อง
ว่าก็คือหมายคือบ่มี
พี่น้องจ๋า บ่มีฮอดมุมตั้งกล้องพี่น้องเอ้ย เบิ่งพู้น เอาเอียงๆ แบบนี้ล่ะ
เอาทางใดให้ภาพมันชัด เอาทางใดให้ภาพมันชัด เอาตั้งไกลพู้น ตั้งไกลพู้น
ลุยเลยจ้า ลุยเลย เมื่อวานเช้าเขาบ่มีดอกยาย ถ้าสิมีก็เห็นแลงวาน เช้าเขาสิบ่เห็นดอก เพราะว่ามันหากะสามดอกส่ำนี้ค่ะ เช้าสิบ่เห็น มันสิแลง ถ้าแลงได้งามๆ เลยแลง ว่าสิบ่หมานละพี่น้อง สิเมือละ สิพากันเมือละ สายละ
หมานคือเก่า
หมานคือเก่าพี่น้อง หมานคือเก่า น้าแป้งเก็บหลังเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งคุณยายเก็บเด้อ น้าแป้งเก็บอยู่หลังไม้ เบิ่งคุณยายทางหน้าเด้อจ้า
บ่ได้จิ้ม เอาจิ้ม
ดอกจูมมันก็จิ้มแล้วเนาะ เอาตีนมัน
บ่ได้จิ้มนะ
คุณยายว่าขี้คร้านจิ้มพี่น้อง
ดึงเอา ดึงเอา
น้าแป้งเก็บอยู่หลังไม้เด้อพี่น้องเด้อ
มาเด้อ เดี๋ยวสิเก็บมา
มาเด้อแม่ค้าดงหมากไฟเด้อ เจ๊อบ
ยายเจี๊ยบแฮ่งอยากมา
ผู้ใด
ยายเจี๊ยบ
ยายเจี๊ยบ ยายอบเด้อ ยายเจี๊ยบ ยายอบ เบิ่งยายกายเฮ็ดหยังพู้ FC คุณแม่ประกายแก้ว ตลาดดงมะไฟมาเด้อจ้า เบิ่งคุณยายอยู่ในดงเห็ดจ้า
เข้าไปนำเลยนะ เพิ่นน่ะ เพิ่นก็อยู่ไกลแท้ๆ เป็น 20 กิโลพุ้น จากบ้าน ยังอยากมานำเฮาอยู่
มานอนกับคุณยายเลยคืนหนึ่ง FC คุณยายกาย บ่รับประกันได้ว่าสิหมานคือมื้อนี้ <laughs> มานอนกับคุณยายเลยค่ะ FC คุณแม่ประกาย แต่ไม่รับความประกัน ไม่รับประกันนะคะ ว่าจะหมานหรือเปล่า แต่ทุกวันนี้หมานทุกวันเลย
ต่อไปบ่รู้ หมานหรือบ่หมาน
ต่อไปไม่รู้ค่ะ วันนี้ยังหมานอยู่เลย ไปพี่น้องไป นำไป นำไป นำคุณยายไป นี่ถ้ามายามมื้อแลงเมื่อวานนี่ ไซส์นี่เลย ถ้าบ่าวเบียร์มานี่ แต่หากะจักสิเห็นบ่เห็น โอ้ย ตีนกา เนาะพี่น้อง อยากได้หั้นอยากได้งามๆแบบนี้แล้วพี่น้อง บ่อยากให้มันบานล่ะ เอามือกับอันแม่น้องพลอยว่าไปซุมื้อคือให้มันบาน เพราะว่า โอ้ ผู้ใดสิอยากให้มันบานพี่น้อง เป็นไปได้ก็อยากได้ตะปุตะปิแบบนี้ล่ะค่ะ บ่ได้เว้าหลายเด้อ มาเด้อค่ะ แม่ค้าดงไฟเด้อ คุณยายเอาแบบนี้ล่ะไปแต่ละมื้อค่ะ
เก็บซอยแน่นะ เก็บซอยแน่
<laughs> เรียกกำลัง เรียกกำลัง เรียกกำลังเสริมแล้ว คุณยายบ่ไหวละ คุณยายเรียกกำลังเสริมแล้วจ้า กำลังสิเมือแล้วพี่น้องเอ้ย กำลังสิพากันกลับ กดตะเสาบ่ได้เห็ดเลย ตะกร้าอันเบาแว่งๆ ก็เลยพากันมาเบิ่งทางนี้ ทางลงเมือนะพี่น้อง ไกลอันเรือเฮานี่ พี่สังผาดเขาลง บ่ว่าแล้วเนาะพี่น้อง บงไกลเฮาบ่ค่อยสนใจนะ เฮาผัดผ่านซุมื้อก็เลยบ่ได้อันเบิ่ง 100 เปอร์เซ็นต์ ฟ้าวแต่บงเคยไปเอาไกลๆ พอ ผัดพี่สังมานอนทาอยู่ทางลง โอ้ย ก็ดีคือกันมานอนทา ดวงดีเป็นอาทิตย์เป็นเดือนได้นี่เนาะยายเนาะ พี่น้องจ๋า เอฟซีคุณยายนี่นั่งเบิ่งปากห้อยอันนี้ นั่งเบิ่งปากอากองป่องอันนี้ อยากมาหายายกาย มาบ่ทันปีนี้กับปีหน้าพี่น้อง ปีหน้าสิออกหลายส่ำปีนี้อยู่บ่
ปีนี้ยายกายปลูกไว้
เออ แต่ปีนี้คุณยายปลูกไว้หลายแล้วได้ อยู่แถวสวนยางค่ะ เมื่อวานน้าแป้งพากันเก็บค่ะ คุณยายลงเสือปีที่แล้วค่ะ ปีนี้ก็ลงเพิ่มอีกแล้วคุณยายว่า แถวสวนยางค่ะแม่นหมดพี่น้อง เมื่อวานนี้พากันเอานี่ เดี๋ยวน้าแป้งสิอัน เอาลงให้ป้าลุงเบิ่ง กดไลค์กดแชร์รัวๆเลยพี่น้อง ถ้าเบิ่งเห็ดน้าแป้ง เบิ่งเอาโลดพี่น้องเอ้ย หัวยุงหัวหยองหมด มนป่าไผ่ ความมามางามๆ เด้พี่น้อง มางามส่ำใดก็คือเก่า หมดเกลี้ยงพี่น้อง บงนี้หมดแล้ว
ไป ตามคุณยายมา
หมดละพี่น้อง หมดละ ตามคุณยายไป คุณยายสิเห็นอยู่บ่ ว้า เห็ดปวกขาวใหญ่ มา มา ตามคุณยายมา ตามคุณยายไปเลยค่ะ คุณยายบอกว่าให้เห็นอะไร คุณยายก็เห็นไว้เหมือนกันพี่น้อง ไปเบิ่งดู ไปเบิ่งดูมันสิส่ำใด ตามไปเลย โอ้ย พี่น้องเอ้ย ฮ้อน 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 ได้เป่าน้ำเอาอยู่ดอกมื้อนี่ฮะ มื้อนี้มันแดดแต่เช้า เอาแต่เช้า รัวๆ เลยค่ะ คุณยาย คุณยาย คุณยายหมานซุมื้อเลยพี่น้อง มื้อนี้สิว่าสิได้เมือตะกร้าแห้งล่ะ พี่น้องจ๋า คุณยายเห็นเห็ดปวกตาบ เห็ดปวกตาบใหญ่ในโพนนี่จ้า
พุ้นน่ะ คุณลูกพี่น้อง
เอาไว้อยู่บ่ยาย ให้มันใหญ่
บ่ ว่าสิเอาไว้ได้เห็ดนะ โอ้ เสียงหักขามัน
บ่ เสียงหักขาแปลว่าบ่ได้หมดเด้ฮะ ป้า ได้ครึ่งเดียวหนึ่งคุณยาย เสียมคุณยายก็เอาเมือ บ่ได้เอามา พี่น้อง ผู้ตั้งสงบเสงี่ยมอยู่ ผู้ขาวอาลาดอยู่พี่น้องนี่
เจ้าของเขาได้เอามา
นี่จ้า นี่จ้า พี่น้อง จัดไปรัวๆ เลยจ้ะคุณยาย
เจ้าของเขาได้เอาเมือแล้วเขาบ่เอามาของคุณยาย
น้าแป้งก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะพี่น้อง น้าแป้งสิพาไปเบิ่งข้างหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย ผู้พี่น้าแป้งสิพาไปทางผู้ รอคลิปใหม่นะคะพี่น้อง